อ่ะรับรถเข้ามาอีกครับ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนละ PCX สามคันรวดเลย คันแรกก็เป็นสีเทา PCX หนึ่งร้อยหกสิบ สีเทา นะครับ คันที่สองก็จะเป็น PCX หนึ่งร้อยห้าสิบ สีแดง แล้วก็คันนี้เป็น PCX หนึ่งร้อยหกสิบ สีแดง นี่ก็ เก็บรับรถไปด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ นี้ ตอนนี้น้ำยังไม่หมดเลยเหรอ โอ้ หมดหรือยัง ตรงนี้นี่ขนาดน้ำท่วมผ่านมาเป็นเดือนแล้วนะ นี่ยังแบบนี่อยู่เลย คันแรกนะ สีเทา นี่คือคันที่สอง ครับ อันนี้เป็นคันที่สาม คันนี้นะ คันนี้มีกล่องตัวใหม่เข้ามาด้วย โอเค เดี๋ยวผมจะตรวจเช็คให้นะครับ
คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนแบตมาใหม่มาใหม่นะแบต
อ๋อ โอเคได้ คันนี้เป็นแบตมาใช่ไหม
ใช่ใช่คันเทา
ใช่ใช่ คันนี้เป็นแบตมา โอเค เป็นแบตมา โอเค เดี๋ยวถอดแบตเตอรี่มา โอเค เดี๋ยวจัดการให้ นะครับ รับรถ PCX สามคันด้วยนะครับ จากหาดใหญ่เวลาเที่ยงคืนนะครับ เดี๋ยวผมดูแลให้ต่อเลย เดี๋ยวจะทำ คลิปรีวิวให้แบบ ละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ร้อยหกสิบ ค่ำคืน เกือบเที่ยงคืนแล้วนะ แต่ว่าหน้าร้านผมก็ยังแบบ คึกคักอยู่นะ เดี๋ยว ก็เดี๋ยวเอาเข้าไปจอดเลย